ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเที่ยงคืนนะครับ <laughs> วันนี้ผมก็จะมารีวิวนี่เลย แทนแทนแทน หัวก้านกล้วยนั่นเองนะ โอ้กว่าจะทำนะครับผม ไม่ใช่ง่ายๆนะ จะทำได้อะจริงไหม ส่วนประกอบหลักทั้งหมดที่ทำก็จะเป็นกล่องกระดาษหมดเลยนะครับ นี่เลย นี่ แต่ว่าดวงตานั่นจะทำมาจากกระดาษนะครับผม กระดาษไก่ ตรงจะงอยผมก็ติดตะปูเนี่ยเชื่อมนะครับ เชื่อมต่อเนี่ย ทำมาจากกล่องกระดาษหมดเลยนะครับผม แล้วก็มีเชือกด้วย เอาไว้ห้อยสะพาย <laughs> หู แล้วก็ผม แล้วก็งานะครับผมใช้ตะปูนะครับผมติดนะครับผมให้มันเชื่อมต่อกัน นี่ก็จะเป็นด้านหน้า ส่วนนี้ ก็จะเป็น เดี๋ยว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 ด้านหลังนะครับผมเนี่ย ด้านหลังไม่มีอะไรนะ แต่พอมาเห็นด้านหน้านี่คือ หล่อสง่าเลย สมกับชื่อเลยนะครับผม เจ้าพระยาปราบหงสาวดี นี่ นี่นะครับผม โอเค ถ้าหากใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไปเลยสวัสดี สำหรับวันนี้ไว้บายบายนะครับ <laughs> บาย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  เจ้าพญาปราบหงสาวดีเนาะ <laughs> นี่เลยก้านกล้วย